ร้อยปี
I have rebuilt the temple.
ฉัน ซ่อม
Now it's grander in scope.
วัดวัดนี้ ด้วยความตั้งใจ
All those monks consumed by the fire
เชี่ยนี่มันตือ โป๊ยไก่วะเนี่ย โอ้โหกล้ามเป็นมัดมัด
turned to wandering ghosts roaming in Black Wind Mountain.
เชี่ย ดูกล้ามแขนนั่นสิ
It was I
ฉันเอง
who granted them eternal repose.
อืม เชี่ยกล้ามแบบเส้นกล้ามแบบธานอสสัส
I have even restored the charred scriptures piece by piece. <laughs> But oh yes, I always knew. One day you shall return.
อุ้ย เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยโจมตีทีเผยอีกแล้ว
I was ascended to deity by God's will. Who are you to stand against me? Try!
โอ้โห ไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว เฮ้อ คือ กูหวังว่า อย่ามีร่างสองนะ ขอร้องละ โอ้
Do you not desire immortality?
อ่า เฮ้ย มันเป็นไฟว่ะ
You posed a challenge, yet know not how to fail your retreat. Still think you're rock solid? Stay, and perhaps I can even grant you a title.
เชี่ยมันล่องหนเว้ย อ่า โอ้ยกูกดอันติ
It's harder than you think to be like him.
ไม่ทัน เชี่ยผมกดอันติไม่ทัน นะผมอืมคือแบบว่ามัน burst damage ได้แบบว่า ถ้ามีร่างสองนี่คือร้องไห้เลย <laughs> เอาละ ฉัน มั่นใจเลยว่า อืม เอาแค่ยาพอผมว่าน่าจะไหวอยู่ อืม แต่มันไม่ได้ไฟขนาดนั้นอะนะเอาแค่ Evil เม็ดหนึ่ง น่าจะน่าจะไหว Evil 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 โอเค น่าจะไหวน่าจะไหว
You challenge me without even letting me have dinner first. Pose the challenge, yet know not how to bell your retreat.
อาจ๊ะ ตรงกลางได้ไหม โอ้โห อ่ะ burst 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 โอ้ยไอเชียหมดแล้ว โอ้โห อ่าอ่า
I am the Black Wind!
โอ้โหรอบนี้มันเร็วกว่าเดิมว่ะ
Still think you're rock solid?
เฮ้ยใช้ท่า ใช้ท่าติดมันไม่ติด
You have ruined everything!
มันหายตัวอีกแล้ว
Ah, Robert kills them. Such are The deeds of you
โอ้ย
but you
อติต้องมาแล้วปะวะ
better than us.
เฮ้ยมันจะพ่นไฟ อุ้ยไอสัตว์
Destined? I think not.
ผมจะใช้อันติแหละแต่ว่าผมจะใช้ท่าที่มันทำให้แข็งตัวก่อนแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมันไม่ได้ผลสองรอบเว้ยอาจจะเป็นเพราะมันเหมือนแบบมีโล่ดำๆป้องกันอยู่ปะมันใช้ไม่ได้ผลอะมีกระตุกเหรอตอนนี้มีกระตุกไหมเฮ้ยผม stream กระตุกเหรอฮะจริงปะเนี่ยอืมแต่มันอาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าคอมผมมันก็ลื่นดีนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมใน stream มันชอบกระตุกเออไม่ลื่นละขอถอนคำพูดนะครับมันวิ่งไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ไม่ใส่ของที่แถมมากับตัวดิจิตอลเลยครับผมหมายถึงอะไรวะตอนดูมันมีกระตุกอย่างงี้งั้น medium น่าจะดีที่สุดว่ะนะครับผม medium safe สุด medium medium high มันน่าจะแบบว่ามีกระตุกนิดๆ medium น่าจะดีเอาละอ่าต้องใช้ยามันมีกำหนดด้วยเว้ยเชี่ยยาหมดคือก็อาจจะยากกว่าเดิมเลยนะเนี่ย
Why so eager to die when you could walk away? I am the Black Wind!
โอ้โหโดนไอ้เหี้ย
Right!
อ่ อ่า
I am the Black Wind!
อ่า
Still think you're rock solid?
เนี่ยมันเป็น กรอบดำๆอ่ะผมว่า skill หนึ่งน่าจะไม่มีผล
Stay, and perhaps I can even grant you a title.
อ๋อ
That's all you're capable of.
นั่นไงไม่มีผลจริงด้วย
Show your hand.
โอ้ไอสัตว์
You have ruined everything!
อ่าไอต้องชาร์จติดแล้ว เฮ้ยไม่ได้แล้ว
That's a familiar trick. You won't burn the temple down.
อ๋อเฮียแล้ว
Ah, Robert, kill!
อ๋อ กูเกือบตาย เอ้ยไม่ easy ตัวนี้
You have some cheap tricks. Meet me at the summit if you dare!
อย่าบอกนะว่าร่าง สอง โอเค เฮ้ยหรือเปล่า ไม่นะไม่นะ โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยระแวงระแวง อืม
Intricate, but it's not
เหี้ยเอ้ย